สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Animatronic World นะคะ ซึ่ง map นี้นะคะก็จะให้เราชมสถานที่จำลองของเกม Five Nights at Freddy's ชื่อดังนะคะ ตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ แม่ครับแม่ครับผมดีใจที่สุดเลยวันนี้แม่พาผมมาเที่ยวด้วย ใช่แล้วลูก และวันนี้นะ แม่ก็จะพามาเที่ยวสถานที่ ของเกมเฟดดี้ชื่อดังนะลูกนะ จริงเหรอครับ โอ้โห ผมชอบมากๆเลยครับ ลูกชอบเล่นเกมผีเหรอลูก ไม่หรอกครับ ผมไม่ชอบครับ แต่ผมชอบเฟดดี้อะครับ แล้วผมก็ชอบตุ๊กตาหมีด้วยครับแม่ อันนี้นะเราก็มาดูกัน ก็จะมีสถานที่ต่างๆเลย ให้เราเนี่ยเยี่ยมชมนะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาแบบว่าหน้าตาแบบว่ามีหลายรูปแบบเลยนะ จริงเหรอครับ ใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราก็มาดูกัน นี่เห็นไหมลูก ก็เหมือนในเกมเลยเห็นไหม ก็เหมือนนะครับ อุ๊ย นั่นตัวอะไรอะครับ อันนี้ก็จะมีตัวละครให้เราเนี่ยนะ แบบว่าลองแต่งดูด้วยนะลูกนะ จริงเหรอครับ ใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราก็มาลองกัน เรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วนะ เห็นอะไรเหรอครับ นี่ไง เฟดดี้ตัวแคะนะคะ ก็คือเฟดดี้ตัวเล็กนั่นเอง ดูสิ น่ารักไหมคะ โอ้แม่ครับน่ารักมากเลยครับ แม่ครับเราลองใส่ชุดเฟดดี้ได้ทุกตัว เลยเหรอครับ ใช่แล้วลูก อันนี้ก็เป็นแบบจำลองนะ ให้เราเนี่ยลองมาเป็นผีเฟดดี้ดูนะ ว่าความรู้สึกการเป็นผีแล้วจะรู้สึกยังไงนะลูกนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ผมว่า เฟดดี้ก็ดูน่ารักอยู่ดีนะครับ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยครับแม่ ใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราอ้าวเฮ้ย อันนี้เมงจะแบบว่าเปลี่ยนนะคะ กลับแบบว่าหน้าไม่หายรูปไม่หายนะคะ หัวล้านอีก ทำไงอะเฮ้ยหน้าฉันหายทำไงดีอะอันนี้เราก็มาใส่ให้กลายเป็นหมีอีกครั้งนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าเราเนี่ยจะกด reset นะคะ หน้าของเราและเส้นผมของเราก็หายไปนะคะ โอ้โห อย่างนี้เราก็ จะต้องแบบว่ามาเปลี่ยนเป็นหมีตลอดเวลานะคะ แล้วเรานี่จะทำอะไรกันดีอะและตอนนี้นะคะเราก็มีของหลายแบบเลยนะคะ ก็มีให้เราเนี่ยนะคะ นี่เลยก็มีลูกโป่งนะคะ นี่แถบล่างนี่นะคะ ก็จะมีของให้เราเนี่ยลองดูนะคะอันนี้ ก็อันนี้เป็นอะไร <laughs> ตุ๊กตาหมี เอาตุ๊กตาหมีไหม แล้วก็มีแบบให้เราเล่นกลองด้วยนะคะ มาราฉันจะเป็น แบบว่าเล่นดนตรีร็อกให้ฟัง จะเอาอะไรระหว่างหมีกับ ดนตรีร็อก โอ้โห รู้สึกว่าถ้าเรา reset นี่ก็จะกลายเป็นผู้หญิงหัวล้านเลยนะเนี่ย ฉันบอกแล้วว่าอย่า ใช้เครื่องสำอางแบบว่าไม่มียี่ห้อ แบบซื้อตามท้องตลาดเป็นยังไงล่ะหน้าหายเลย โห อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็ มาลองกันนะคะ อันนี้แบบว่า มีเสียงด้วยนะคะ อันนี้แบบบีบทีก็จะมีเสียงร้องด้วยนะคะ โอ้โห โอ้ยแม่ครับ เมื่อกี้นี้แม่ลืมผมอะคะไม่ใช่ลูก เมื่อกี้นี้แม่ reset นะ ก็เลยแบบว่าทำให้หน้าของแม่นี้หายไปนะลูกนะ โอ้โห ผมนี่ตกกระจายหมดเลยค่ะ มีแต่ผู้หญิงไม่มีหน้าทั้งนั้น ผมก็นึกว่าจะเจอผีหลอกนะครับแม่ ใช่แล้ว โอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้นะคะ เป็น เฟรดดี้เต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้เรานี่สามารถแต่งเป็นเฟรดดี้ได้ทุกตัวเลยเหรอครับแม่ ใช่แล้วลูก เราก็สามารถแต่ง เป็นเฟรดดี้ได้ทุกตัวเลยนะลูกนะ <laughs> ดูหัวเมย์ <laughs> โอ้ยดูดิ แม่ครับเป็นอะไรอะครับเป็นโรคชักกระตุกนะลูกนะ <laughs> หวัดดี ฉันก็เป็นหมีเหมือนกัน เห็นหมีฉันไหมอะโอ้โห ผมเห็นเต็มตาเลยครับตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มเป็น หมีชักกระแดกแล้วนะคะ ก็คือชักกระตุกนั่นเอง โอ้โห รู้สึกแต่ละตัว อันนี้ก็คือแบบว่า ให้เราเนี่ยนะคะ มาลองใส่ชุดของผีเฟดดี้กันนะคะ โอ้โห ดูสิ อันนี้แบบว่าโผล่ออกมาให้เห็นหน้าด้วยนะโอ้ยแม่ครับ ผมรู้สึกกลัวครับ ลูกชอบไม่ใช่เหรอลูก แม่ก็พามาเยี่ยมชมแล้วไง อันนี้ผมก็กลัวครับ เพราะว่ามีแต่คนแต่งเป็นผีเฟดดี้เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ให้เราลองนะลูกนะ โอ้โห ดูสิครับ ตอนนี้นะคะ ผีเฟดดี้กำลังแบบว่าหัวนี่แบบพงกพงกเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็มาดูกัน โอ้โห ดูซิว่าเฟดดี้มีตัวอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าท่าให้เรานะคะ กดด้วย อันนี้ก็คือท่าหมีร้องไห้นั่นเองโห สุดยอดเลยครับแม่ ดูสิ หมีร้องไห้นี่ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช่แล้วลูก แต่แฝงด้วยความน่ากลัวนะ ดูสิ ฉันจะกินตับเธอ <laughs> และเฟดดี้เนี่ยนะ เราสามารถไปห้องที่แบบว่าไปแกล้งคนแบบว่าเป็นผีเฟดดี้ไปหลอกคนได้ด้วยนะลูก จริงเหรอครับ สุดยอดเลยครับแม่ แล้วผู้หญิงหัวล้านนี่เขาไม่คิดจะแต่งเฟดดี้หรอครับ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยจะชอบหัวล้าน <laughs> แม่ครับแล้วนี่คือตู้บล็อกบล็อกนี่คืออะไรเหรอครับ อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีให้กับ เฟดดี้ของเราได้ด้วยนะ อ้าวทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ อ้าวทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ โอ้โห ทำไมไม่เปลี่ยนนะครับ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกนะ ไม่เห็นเปลี่ยนสีให้กับเราเลย สงสัยเราจะต้องแบบว่า ใส่ชุดหมีเฟดดี้สีขาวนะลูกนะ ถึงจะเปลี่ยนสีให้เราได้นะ เดี๋ยวเราก็มาดูต่อเลยนะคะ โอ้ หน้าฉันหายทำยังไงดีช่วยฉันด้วยหน้าฉันหายไปผมฉันก็ไม่มีโอ้โหสงสัยเขาคงจะตกใจตัวเองนะครับที่หน้าหายก็เขาไปเล่นไปเหยียบ refresh ก็เลยหน้าหายอะครับสงสัยจะเป็นคนมาใหม่นะครับเนี่ยใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราก็มาลองสำรวจว่าที่นี่มีอะไรให้เราทำบ้างนะ โอ้โห รู้สึกว่าที่นี่จะมีสถานที่ให้เราเยี่ยมชมนะลูกนะเดี๋ยวเราก็ดูกันว่าอยู่ตรงไหน โอเคครับ และตอนนี้นะคะรู้สึกว่าน้อง FC หลายๆคนนะคะก็เข้ามาแล้ว สวัสดีสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เป็นหมีเฟดดี้ครับแล้วก็ผมก็กลายร่างไม่ได้ครับรู้สึกว่าบั๊กนะคะนี้เดี๋ยวเราก็มาดูสถานที่ต่างๆเลย refresh ก่อนหัวล้านนะคะตอนนี้ <laughs> เฮ้ยฉันก็ไม่มีผมเหมือนกันโอ้โหผมรู้สึกว่าผมนี่สยองแม่กับเพื่อนแม่จริงๆเลยนะครับ มาประชันความสวยตอนที่แบบว่าไม่มีผมไม่มีหน้าแบบนี้นะครับแม่ผมนี่กลัวกลัวโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมชมสถานที่อื่นบ้างกันดีกว่านะลูกนะ สวัสดีจะไปไหนหรอฉันไปด้วยเดี๋ยวผมก็จะไปสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับและก็สถานที่ที่เขาถ่ายทำผีกันนะครับ รู้สึกว่าน้องๆ FC นะคะก็มาแต่งผีเฟดดี้กันใหญ่เลยนะคะอันนี้โอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวน่าขนลุกมากเลยนะคะถ้าเราเนี่ยไปสถานที่ที่กำลังถ่ายทำกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลองดูที่แรกกันเลยดีกว่านะลูกนะอุ้ยแม่ครับผมยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับรู้สึกว่ามันมืดนะครับแม่แล้วจะมีผีจริงๆหรือเปล่าครับแม่โอ้โหผมหันหลังไปนี่ผมนี่กลัวกลัวเปิดไฟได้ไหมครับไม่ได้ลูกถ้าเราเปิดไฟนะเราก็เสียบรรยากาศนะลูกนะ มันก็จะไม่เหมือนจริงนะลูกโอ้โห แค่ผมหันหน้าไปโอ้โหผมเห็นคนนี้แล้วผมกลัวกลัวดีแล้วครับที่ใส่ หมีเอาไว้ไม่งั้นผมกลัวกลัวนั่นยังถอดมาอีกนะครับเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าน้องยังจะถอดหมีออกจากหัวอีกนะคะ <laughs> น่ากลัวน่ากลัวผีแบบว่าเหมือนผู้หญิงไม่มีหน้าเลยนะอันนี้โอ้โหผมนี่เห็นแล้วตกกระจายหมดเลยนะคะและตอนนี้นะคะเราก็มาสำรวจสถานที่ต่างๆที่เขาถ่ายทำนะคะ อันนี้คืออะไร โอ้โหก็คือ refresh นั่นเอง อันนี้เดี๋ยวเราก็มาส่องกัน <laughs> ใส่หัวเหมือนเดิมดีกว่า อันนี้เดี๋ยวถ้าเราไม่ใส่หัวนะคะเราก็จะแบบว่าเป็น คนไม่มีหน้านะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็ใช้ไฟฉายส่องดูเลยนะคะ นี่ก็จะรู้สึกว่าจะเป็นห้องนอนนะ อุ้ยมีหมีด้วยนะคะ แม่ครับ เอาหมีกลับบ้านได้ไหมครับ ไม่ได้ลูก อันนี้ก็จะเป็นของจำลองนะลูกนะ เราเอากลับบ้านไม่ได้นะลูกนะ ไม่ดีนะลูก ถ้าเรานี่เอาหยิบของในนี้ไปนะ ก็จะกลายเป็นเด็กไม่ดีเลยนะลูกนะ โอเคครับ เราก็แค่มาเยี่ยมชมเท่านั้นใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก ก็แค่ได้แค่แตะต้องเท่านั้นแหละ และก็เยี่ยมชมนั่งเล่นได้นะลูกนะ โอเคครับ โอ้โห รู้สึกว่ามาอยู่ตรงแบบตรงประตูนี่คล้ายๆเลยนะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าผีเฟดดี้ยังไม่น่ากลัวเท่ากับหน้าแม่และเพื่อนแม่นะครับ <laughs> และอันนี้นะคะก็จะเป็นท่านะคะต่างๆนะคะ ด้านซ้ายมือให้เรากดนะคะ ก็จะมีท่านั่งท่าร้องไห้นะคะ ก็จะมีหลายท่าเลยนะคะ อันนี้โอ้โห อันนี้ผีไม่มีหน้านะคะ เวลาร้องไห้น่ากลัวแบบนี้นี่เองนะคะ ดูสิ ใช่แล้วครับ ผมเห็นแล้วผมก็กลัวนะครับแม่ <laughs> แม่ใส่หัวเถอะครับ <laughs> และส่วนด้านล่างนี่นะคะ ก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้เราเนี่ยถือด้วยนะคะ และก็มีรวมถึงกับไฟฉายด้วยนะคะ รู้สึกว่าน้องๆนี่เขากำลังสนุกกับการเล่นท่าทางของผีกันใหญ่เลยนะคะนี้ <laughs> เห็นแล้วก็ขนลุกนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ในการถ่ายทำ ในเกมเฟดดี้นะคะ โอ้โห เราก็มาดูว่า เตียงนอนนะคะ ในการถ่ายทำนี่เป็นยังไงนะคะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะ ก็เหมือนห้องนอนของเราเลยนะครับแม่ ใช่แล้วลูก และตอนนี้แม่ก็เหมือนผีไหมลูก เหมือนครับแม่อย่าทำแบบนี้เลยครับ ผมรู้สึกกลัวครับแม่ <laughs> ตอนนี้นะ เราก็กลายเป็นผีไม่มีหน้าแล้วนะคะ ทั้งแบบว่าหัวก็ไม่มีนะคะ ทำยังไงเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะ ก็ไปลองสำรวจที่อื่นดูกันบ้างดีกว่า ก็แบบว่าเป็นอะไรที่ขนลุกขนพองมากเลยนะคะ กับท่าทางของเรานะคะนี้ แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อดีล่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่อีกที่หนึ่งครับ ที่แบบว่าเขากำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้ก็คือห้อง อ้าว เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ อันนี้ มีแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวเราก็ไปอีกที่หนึ่งเลยดีกว่านะคะ โอเค เป็นที่ไหนเหรอ พาเราไปที่ไหนเหรอ เดี๋ยวผมจะลองสำรวจดูนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ผมมาครั้งแรกเองอะครับ โอ้โห เราก็นึกว่าลูกของเรานี่นะคะ จะรู้ที่แท้ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะ ก็กลายเป็นเฟดดี้กระต่ายน้อยนั่นเอง อุ๊ย ทำไมมันซ้อนกันอย่างเงี้ย โอ้ เวลาเราใส่หัวนะคะ เราก็แบบว่ามันจะซ้อนกันนะคะนี้ เดี๋ยวเราก็ไปสถานที่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสถานที่2ของเรานะคะ ในการเยี่ยมชม โอ้โห แม่ครับ รู้สึกว่าที่นี่กำลังฝนตกอยู่นะครับแม่ ใช่แล้วลูก ก็เป็นสถานที่ถ่ายทำเกี่ยวกับเกมเฟดดี้นะลูกนะ โอ้โห น่ากลัวจังเลยครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกัน เข้าได้ไหมเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหัวนะ หัวต่างๆเลย โอ้โห แล้วเราก็มาจัดปาร์ตี้กันที่นี่ใช่ไหมครับแม่ ใช่แล้วลูก พวกเรา มาจัดปาร์ตี้ที่นี่กันเถอะ ปาร์ตี้พิซซ่าเฟดดี้ โอ้โห น่ากินมากๆเลยอ่ะ ฉันก็ชอบกินพิซซ่าเหมือนกันนะเนี่ย เราก็มานั่งจัดปาร์ตี้เฟดดี้กันที่นี่นะคะ โอ้โห แล้วเราจะทำอะไรกันดี นั่งเล่นจ้ำจี้กันไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เห็นสนุกเลย แล้วเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ เราก็เยี่ยมชมแล้วเราก็ต่างคนต่างกลับกันดีไหมอ่ะ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ไม่ได้ลูกเราก็มาที่นี่ด้วยการเสียเงินมาแล้วนะลูกนะ เราก็จะต้องแบบว่าชมสถานที่ให้จบนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปชมสถานที่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะ โอ้โห เจ๋งครับแม่ ผมนี่เหนื่อยล้ากับการที่แบบว่าชมสถานที่แล้วอะครับ ผมอยากจะไปนั่งกินพิซซ่าอย่างอร่อยอร่อยที่บ้านนะครับแม่ ตอนนี้แม่เสียตังค์มาแล้วนะลูกนะ ไม่ได้กินแล้วล่ะพิซซ่านะลูกนะ ทำไมอะครับ แม่ก็เสียเงินมาที่นี่ไงลูก เพื่อพาลูกมาเที่ยวไงลูก เราก็ต้องมาให้คุ้มเลยนะลูกนะ โอ้ไม่นะครับ ผมจะต้องกินมาม่าอีกแล้วครับเนี่ย โอ้แม่ครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไปชมสถานที่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะลูกนะ เราก็ต้องเที่ยวให้คุ้มนะลูก โอ้แม่ครับ และตอนนี้เราก็ <laughs> กิ้วหัวลอยนะคะ เราก็เป็นหมีอีกรอบนึง โอเค เดี๋ยวเราก็มาชมสถานที่สุดท้ายกัน แล้วอยู่ตรงไหนอะ ใช่ที่นี่เหรอครับแม่ อ้าว แม่หลงเหรอ เฮ้ย แม่พาน้องๆหลงนะคะนี้ จริงด้วย ไม่ใช่ที่ตรงนี้สักหน่อยนึง ฉันว่าต้องเป็นอีกที่หนึ่งนะ ฉันเห็นอยู่ แล้วที่ไหนอะ จริงด้วยแล้วที่ไหนล่ะ แม่พาเราหลงเหรอครับ น่าจะใช่นะลูกนะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะแม่มาครั้งแรกนะลูก แล้วเราจะไปตรงไหนอะ เราก็ลองสำรวจหาดูเลยนะ สงสัยจะอยู่ในนี้ปะ น่าจะเป็นสถานีวิทยุนะลูกนะ น่าจะเป็นที่นี่แหละลูก ใช่ด้วย จริงเหรอครับแม่ มั้งแม่ก็ไม่แน่ใจลูก โอ้โหผมก็คิดว่าแม่จะรู้ซะอีก ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็มาลองสำรวจที่นี่เลย ที่นี่นะคะก็จะเป็นสถานีวิทยุนะคะ ซึ่งเป็นสถานีที่แบบว่า ดังมากๆนะคะในเกมเฟดดี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาเยี่ยมชมกันเลย เป็นสถานที่สุดท้ายเลยนะคะ โอ้โห จริงด้วยครับ ที่นี่จริงๆด้วย สุดยอดเลยครับแม่ สถานีวิทยุนั่นเอง ใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราก็มาดูกัน อันนี้ก็จะมีแบบว่ากล้องให้เราส่องดูด้วยนะ เหมือนเลยนะ จริงด้วยครับ คนที่สร้างแบบนี้นะครับทำเหมือนเหมือนมากเลยนะครับ แม่ใช่แล้วลูก โอ้โห อันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเสียงด้วยนะ เสียง น่าเหมือนเลย โอ้โห มีเสียงโทรศัพท์เหมือนเหมือนเลยนะครับ ใช่แล้วลูก ก็จะเป็นแมปจำลองให้สมเหมือนจริงนะลูกนะ อันนี้ก็รู้สึกน่าจะเป็นช่องแอร์นะลูกนะ โอ้โห แม่จะไปทำอะไรครับ แม่แค่ลองสำรวจดูนะลูกนะ แม่ไม่กลัวผีช่องแอร์หรอคะเดี๋ยวผีช่องแอร์นี่ก็มางาบหัวหรอครับแม่ ตอนนี้เราก็ กลายเป็นผีช่องแอร์ซะแล้วนะลูกนะ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาดูสำรวจที่ต่างๆกันเลยดีกว่านะ แม่ทำอะไรอะครับ แม่กำลังคานเหมือนผีไงลูก <laughs> เห็นแม่ผีจูออนก็จะคานแบบนี้แหละครับ แม่เป็นผีเฟดดี้นะครับ ไม่ใช่ผีจูออนนะครับ โอเค ตอนนี้นะคะ เมย์ก็มาเยี่ยมชมสถานที่ จำลองนะคะของเฟดดี้เรียบร้อยหมดทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะอันนี้ เดี๋ยวเรานะคะก็กลับไปที่เดี๋ยวเราก็ออกจากตรงนี้เลยดีกว่า และตอนนี้นะคะเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้แม่ครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูก ถึงเวลาของเราที่จะต้องกลับแล้วนะ แล้วรู้สึกว่าหน้าของแม่หาย แล้วแม่จะเอาหน้าของเรานี่กลับมายังไงลูก และลูกเราก็หายด้วย โอ้ ผมนี่เป็นวิญญาณอยู่บนหัวแม่นะครับ ใช่แล้วลูก เดี๋ยวเรานี่ก็จะเอาหัวของเราหน้าของเรานี่กลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเรานะคะก็ลากันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย